วันนี้เรามารีวิว Heartbeat Chill Twelve กันนะครับ บ้าน สิบสอง ห้องนอน ห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ นี่ครับสระรอบบ้านนะครับ สระว่ายน้ำมีโซนจากุชชี่ด้วยนะครับ นั่งชิลๆกันได้ครับ บรรยากาศร่มรื่น ธรรมชาติมากๆ โต๊ะมานั่งยาวนะครับ รวมกลุ่มกันได้ครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า คนสบายๆ นี่ครับ มินไอซ์ครับ เล่นบาสได้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ที่จอดรถนี่เหลือเฟือนะครับ จอดได้เป็นสิบนะครับ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนแรก ทุกห้องมีทีวี มีห้องน้ำในตัวนะครับ สะดวกสบายครับ เป็นสัดส่วน เป็นบ้านพักสไตล์รีสอร์ทนะครับ หายากนะครับ พูลวิลล่าแบบ สิบสอง ห้องนอนนะครับ มีห้องที่สองกับห้องที่สามนะครับ ดีไซน์เป็นแบบดูโอนะฮะ หนึ่งห้องมีสองห้องนอนนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ห้องดูโอครับ ห้องสองกับห้องสามอยู่ด้วยกันนะครับ ห้องที่สี่ครับ กว้างขวางนะฮะ เสริมได้ครับ ห้องที่ห้าครับ ห้องที่หกครับ มีห้องน้ำในตัวครบทุกห้องนะครับ ห้องที่เจ็ด กว้างขวางครับ
Seeing eyes,
นอนเสริมได้ด้วยนะครับ ในกรณีมากันเยอะๆนะฮะ แปดครับ
what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
ห้องที่เก้าครับ มีห้องที่สิบ
Seeing eyes,
อ่าไล่ต่อกันเลยนะครับ ไปดูกัน
Love, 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 I wanna be strong,
นี่ครับมีเตียงข้างสระนะครับ
strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it.
นี่ครับ มานั่ง ยาวมากๆนะครับ
Love, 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 I wanna be strong,
สังสรรค์ปาร์ตี้กันได้เลย
strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it,
นะครับมีลาน ซักล้างด้วยนะครับ
change it.
มาดูห้องนั่งเล่นนั่งเล่นห้องคาราโอเกะครับ อันนี้ห้องครัวนะครับ เตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สคู่ครับ
Seeing eyes of mine, you see, There are no trees inside of me.
เครื่องครัวครบครับ
Desert, I can look at you
นะครับ
with love, seeing all that
โต๊ะพูลครับ
Can you stay?
ขนาด เจ็ด ฟุตนะครับ มาตรฐานครับ ห้องนั่งเล่นคาราโอเกะครับ เครื่องเสียงจัดเต็มเหนียวนะครับ ของ เจ บี แอล ของโป๊กครับ ไมค์ลอยพร้อมนะครับ
I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change
นะครับ ห้องนอนครับ ห้องที่ สิบเอ็ด ครับ
I would like to tell you my mystery.
ห้องที่ สิบสอง
Go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive.
ครับ
Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong.
นี่ครับ มุมนี้ครับ สวยๆครับ
But I'll fix it.
นั่งแช่จิบเบียร์เย็นๆครับ
Love,
สบาย
I wanna be strong,
โอเคครับ Chill Twelve